คนแดนไกลห่วงใยประชาชนห่วงทุกทุกคนที่อยู่ในเมืองไทยถึงแม้ท่านจะอยู่แดนไกลท่านก็ห่วงใยคนไทยทุกคน ปีนี้ที่ประเทศไทยพอน้ำท่วมผ่านไปคนไทยทุกเหลือทน นายกทักษิณห่วงใยประชาชนฝากบอกทุกคนที่อยู่ในเมืองไทย คุณกนกพรสิริพนาภิรัตน์ ก็ไม่ข้องขัดประสานคนแดนไกล คอยเยี่ยมเยือนให้กำลังใจมีของติดมือมาให้กำลังใจเรื่อยมาใครมีอะไรก็จัดเอาไปสมทบด้วยความเคารพ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้โครงการคนแดนไกลห่วงใยประชาชน โดยพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรได้ส่งตัวแทน คุณกนกพรสิริพนาภิรัตน์และทีมงาน มาที่ตลาดเทศบาลบางปะหันอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้ทีมงานคนแดนไกลได้นัดมวลชนคนเสื้อแดง ทุกสีเสื้อและชาวนาชาวสวน ชาวไร่มาพบปะกัน เพื่อนำภาพถ่ายท่านนายกทักษิณพระผงหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเสื้อมามอบเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานของคนแดนไกลห่วงใยประชาชนนะคะ ก็ได้แวะมาเยี่ยมพี่น้องชาวอำเภอบางปะหันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตลาดนะคะในตลาดเลยนะคะ โดยการ ประสานงาน คุณพี่อ๋อยนะคะ แกนนำอยุธยาของเรานะคะ วันนี้ก็ได้แวะมาให้กำลังใจทุกสีเสื้อที่อำเภอบางปะหันและตลาดบางปะหันนี่นะคะ ทีมงานนี้ก็เป็นของท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรนะคะ ได้มอบหมายให้ คุณกนกพร แล้วก็คุณแหม่มอยุธยาค่ะ แล้วก็แพะดอกจิกค่ะ วันนี้ก็ได้โอกาสแวะมามอบของที่ระลึกของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นที่รักของพวกเรา ก็มีเสื้อมามอบให้คนละตัว แล้วก็มีภาพถ่ายพร้อมลายเซ็นนายก2คนนะคะ มามอบให้ แล้วก็มีพระหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ รุ่น ปลุกเสกนะคะ พุทธาภิเษกตั้งแต่ปี 2539 ได้ไปแบ่งท่านบูชามาฝากพี่น้อง เพื่อเป็นสิริมงคล จากใจของท่านคนแดนไกลห่วงใยประชาชน คือนายกทักษิณชินวัตรของเรานะคะ ตบมือให้ท่านหน่อยค่ะ คนเสื้อแดงเราเอาหัวใจต่อสู้ให้ท่านนายกทักษิณชินวัตรมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะ นะน่ารักมากเลยท่านฝากความคิดถึงมาหาด้วยนะคะตั้งใจให้ทีมงานเอาของมามอบให้กับมือเลยนะคะถึงจะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่ก็จากหัวใจของท่านนายกทักษิณชินวัตรนะคะ แล้วพ่วงมาด้วยน้องสาว นายกรัฐมนตรีผู้หญิงของเราที่น่ารักนะคะก็ฝากความคิดถึงมาหาพี่น้องด้วยนะคะเพราะรายการนี้ทำคนแดนไกลแต่ก็ต้องมีนายกยิ่งลักษณ์เรามาด้วยนะคะเพราะมีรูปภาพท่านอยู่ในนี้พร้อมลายเซ็นค่ะ เนี่ยสองสีพี่น้องนายกทั้งสองคนเราเลือก ใช่ไหมคะเพื่อไทยเนี่ยเราได้นายก3คนใช่ไหมคะ นายกทักษิณ นายกสมชายนายกยิ่งลักษณ์3คนเลยค่ะนะคะกำไรไหมคะ นะเลือกกาเบอร์1แต่ได้มา3คนน่ะตอนนี้ทำงานกันอยู่3คนนะคะเพราะนายกทักษิณเนี่ยอยู่ต่างประเทศ ไม่ใช่บินไปเที่ยว บินไปประสานงานเรื่องส่งออกข้าวสารให้ชาวไร่ชาวนาชาวลากหญ้า จริงค่ะเพราะว่าทุกประเทศท่านไปประสานไว้นะคะท่านประสานให้การส่งออกเพราะว่า ทั่วโลกค่ะนะคะเขากล่าวหาเราเรื่องจำนำข้าวซื้อแพงคือซื้อแพงเราท่านรัฐบาลซื้อแพงจำนำแพงแต่ก็เอาไปขายได้แพงเพราะว่าเราหาตลาดคือใครหาท่านนายกทักษิณชินวัตรเรา หาออกส่งตลาดโลกอ่ะทั้งโลกอ่ะนะคะท่านประสานนะคะตอนนี้ท่านทำอยู่ต่างประเทศประสานเรื่องมันสำปะหลังเรื่องอ้อยเรื่องน้ำตาลเรื่องข้าวยางพาราท่านทำงานให้เราอยู่ต่างประเทศนะคะพี่น้องทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบก็ช่วยบอกต่อๆกันไปให้ทุกสีเสื้อเลยว่าที่รัฐบาลเราทำได้อย่างนี้เพราะมีตลาดส่งออกแน่นอนค่ะนะคะเราไม่ได้ซื้อไปแบบเอาไปเก็บไปอะไรไว้อะราคาแพงๆอย่างที่เขากล่าวหาเราอะนะคะไม่ใช่ค่ะอันนี้ขอบอกความจริงนะคะอยากให้ทุกสีเสื้อถ้าได้ชมรายการคนแดนไกลนะคะก็ไปบอกต่อๆกันด้วยว่าท่านนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยอยู่ต่างประเทศก็ช่วยเหลือในด้านการตลาดส่งออกของทุกอย่างภายในประเทศเราถ้าผลิตเนี่ย เยอะแล้วถ้าไม่ส่งออกใช่ไหมคะราคามันก็ถูกแต่ท่านอยู่ต่างประเทศก็ทำงานให้พวกเรารับใช้พี่น้องพวกเราท่านผิดเหรอคะนะคะเราต้องบอกต่อกันไปทุกสีเสื้อเลยว่าจะไปกล่าวหาท่านเลยท่านทำเพื่อประชาชนคนไทยทุกคนไม่ได้ทำให้สีเสื้อใดสีเสื้อหนึ่งสมมุติว่าอย่างท่านคิดนโยบาย30 บาทอันนี้เป็นความจริงใช่ไหมคะแล้วไม่ได้ใช้แต่คนเสื้อแดง ใช่ไหมคะ ใช้ทุกสีเสื้อหรือเปล่าคะบัตร30 บาท ใช่ไหมคะทุกสีเสื้อที่ได้ประโยชน์ใช่ไหมคะ แล้วก็นโยบายต่างๆเนี่ยนะคะอย่างจำนำข้าว สีอื่นก็ได้ประโยชน์ด้วย นะคะทุกอย่างเงินกองทุน สตรีบทบาทสตรีก็ได้กันหมดทุกสีเสื้อไม่ได้แบ่งแยกว่าต้องเป็นสีแดงสีเหลืองสีอะไรคือได้ประโยชน์ทั้งหมดใช่ไหมคะก็บอกให้พี่น้องต่อๆกันไปว่าคือนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาจะโดย รัฐบาลหรือท่านนายกทักษิณชินวัตรช่วยคิดบ้างก็เพื่อประชาชนเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองใช่ไหมคะคนทั้งแผ่นดินน่ะตาดำๆที่ยากจนเนี่ยเพราะคนในประเทศไทยเราเนี่ยจนมากกว่ารวยจริงไหมคะ แล้วช่วยเหลือคนจนน่ะผิดอะไรเหรอคะใช่ไหมคะพวกเราต้องช่วยบอกต่อๆกันไปว่าท่านทำเพื่อประชาชนจริงๆไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเพราะตัวเองท่านน่ะมีมาก่อนมีเงินมาก่อนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งครอบครัวทั้งตระกูลชินวัตรท่านก็มีมาก่อนแล้วแล้วท่านได้โอกาสที่พวกเราเลือกไปเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยแล้วท่านให้ประโยชน์กับชาวลากหญ้าคนยากคนจนต่างจังหวัดทุกภาคเนี่ย ของประเทศไทยเนี่ยนะคะท่านน่ะเป็นนายกคนแรกที่ให้ประโยชน์กับประชาชนทั่วประเทศมากที่สุดใช่ไหมคะ ที่คนได้รับ ประโยชน์มากที่สุดก็คือนายกทักษิณชินวัตรใช่ไหมคะหนี้สินหมดช่วงที่ท่านมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ทุกสีเสื้อ ท่านไม่ได้เลือกเพราะก่อนหน้านี้สีแดงยังไม่มี ท่านก็ให้คนทั้งประเทศนะคะ ทำไมถึงไม่เห็นความดีของท่านบ้างนะคะเพราะว่าท่านไม่ได้เลือกว่าอุ๊ยต้องให้เสื้อแดงเพราะเสื้อแดงเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากท่านโดนปฏิวัติแล้วออกนอกประเทศไป คนเสื้อแดงเกิดขึ้นมาเองโดยที่นายกทักษิณชินวัตรไม่ได้จ้างวานให้มาเป็นเสื้อแดงนะคะ อันนี้กล้ายืนยันค่ะเพราะว่าคุณกนกพรนี่ก็ไม่ใช่ญาติไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่นักการเมืองเป็นนักธุรกิจธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งซึ่งฐานะก็ปานกลางที่จะมีโอกาสได้เข้ามาช่วยท่านที่เข้ามาช่วยเพราะสงสาร เพราะคิดว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเราเนี่ยกี่สิบคนที่มาย้อนหลังไปเราทราบใช่ไหมคะ ไม่เคย ทำประโยชน์ให้กับประชาชนชาวลากย่าเท่านายกทักษิณชินวัตรเลยใช่ไหมคะ คุณกนกพรดูทีวีเห็นแล้วก็นอนร้องไห้เพราะว่านายกรัฐมนตรีคนนี้เสียสละมากมายให้กับชาวบ้านคนยากคนจนรอดตายเพราะท่านเยอะแยะบัตร30 บาทรักษาทุกโรคเราเห็นแล้วทำไมทำดีขนาดนี้แล้วยังโดนขับไล่ไม่มีแผ่นดินจะอยู่จริงไหมคะ นะคะพวกเราถึงได้มาเป็นเสื้อแดงอันนี้อธิบายให้ฟังเลยค่ะถ้ามีสีเสื้ออื่นอยู่ตรงนี้นะคะเราไม่ด่ากันไม่ว่ากันอันนี้เรามาชี้แจงให้เข้าใจว่าเกิดขึ้นมาด้วย ตัวเองแล้วเป็นจิตอาสาทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะคุณกนกพรนะคะก็สบายแล้วแต่ต้องลุกขึ้นมาเนี่ยออกเสียสละเวลามาหาพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงเนี่ยนะคะเพราะสงสารเห็นใจคนเสื้อแดงที่ได้ร่วมต่อสู้กันมาเสียสละกันมาด้วยอุดมการณ์ด้วยเงินตัวเองใช่ไหมคะซื้อเสื้อแดงเองกินเองไปไหนก็จ่ายกันเองเนี่ยเราก็สงสารว่าเสียสละกันมานานแล้วแล้วท่านนายกทักษิณชินวัตรก็ยังไม่ได้กลับประเทศไทยทีมงานนี้จึงอยากเข้ามาหา มามอบของที่ระลึกของท่านนายกทักษิณชินวัตรให้แทนหัวใจที่ท่านก็คิดถึงพวกเราใช่ไหมคะเนี่ยเรามามอบให้เนี่ยคือรูปหน้าของท่านนายกทักษิณอยู่ในเสื้อเลยแล้วด้านหลังก็จะเขียนคนแดนไกลห่วงใยประชาชนเนี่ยพร้อมลายเซ็นอยู่ที่รูปใช่ไหมคะความรู้สึกอันนี้พวกเราก็ได้แค่นี้เราก็รู้สึกว่าอุ๊ยท่านยังห่วงใยพวกเราใช่ไหมคะท่านห่วงค่ะประชาชนเนี่ยท่านจะห่วงมากอันดับแรกเลยนะคะแล้วท่านฝากบอกมาว่าทุกสีเสื้อด้วยไม่ใช่สีแดงสีเดียวท่านก็บอกว่าสีแดงเนี่ยเกิดขึ้นมาเองผมไม่ได้ไปให้เกิดเลยท่านก็พูดก็จริงๆอะค่ะช่วงที่เกิดเสื้อแดงก็ท่านอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะคือเขามีเสื้อสีอื่นมาก่อนน่ะใช่ไหมคะเขาคนอื่นน่ะเขาเป็นคนแบ่งให้พวกเราใช่ไหมคะเขามีสีอื่นมาทำร้ายพวกเราเราก็เห็นอยู่แล้วคนเสื้อแดงก็เลยเกิดขึ้นมาเอาเป็นคนเสื้อแดงเอาสิเขาอยากมานั่นเราก่อนอ่ะใช่ไหมคะคนไทยเราก็ไม่ยอมอ่ะใครมาทำรังแกเราเราก็ไม่ยอมใช่ไหมคะพวกเราก็ลุกขึ้นมาสู้คนเสื้อแดงไม่ผิดเลยใช่ไหมคะตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ คนเสื้อแดงเนี่ยน่ารักที่สุดเพราะว่าเป็นคนสู้ด้วยใจด้วยจิตด้วยใจด้วยหัวใจนะไม่ได้สู้ด้วยเงินทักษิณจ้างมาอย่างที่เขาว่าไม่ใช่นะคะอยากชี้แจงผ่านรายการคนแดนไกลว่าคนเสื้อแดงมาด้วยกันเองทั้งนั้นเงินตัวเองของตัวเองทุกอย่าง ด้วยความเหนื่อยยากลำบากก็อดทนเพราะว่ารักและศรัทธาท่านนายกทักษิณชินวัตรใช่ไหมคะว่าท่านเป็นนายกคนแรกของประเทศไทยที่เสียสละให้กับคนทุกสีเสื้อทั้งแผ่นดิน
คิดฮอดบ้านแหงเศร้าหรือแรงมองนาฬิกา หลายปีที่จากบ้านมาใจห่วงหาพี่น้องชาวไทย อยู่ที่ดูไบ เหงาใจห่วงใยพี่น้องคิดถึงก็ได้แต่มองนาฬิกากี่โมงกี่ยาม สุดห้ามหัวใจน้ำตาไหลกลั้นไว้ไม่อยู่ ชีวิตมันช่างอดสูอยู่ดีๆต้องจากบ้านมา คิดฮอดบ้านแหงอยากปิกบ้านเฮาอยากกลับเมืองไทย คิดถึงตอนแกงหน่อไม้คั่วกุจีทอดแมงจีนู เอาบุญเดือนสีม่วนอีหลียามแห่พระเวทอยากกลับไปฟังประเทศบุญพระเวทที่เมืองอีสาน จากบ้านมาไกลอยู่ดูไบหัวใจอยู่ไทย อยากกลับมาอยู่ไกลๆพี่น้องชาวไทยห่วงใยเสมอ คิดฮอดหลายเด้อภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
สวัสดีค่ะ
อีสานยังคิดฮอดหลาย
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อจำนงค่ะ ชื่อจำนงค่ะ
จำนงอยู่ที่ไหนคะ
อยู่อำเภอบางปะหันค่ะอยู่จังหวัดอยุธยาค่ะ
คุณจำนงได้มีโอกาสออกไปมีส่วนร่วมทางการเมืองไหมีคะ
ม ส่วนร่วมค่ะร่วมมาตลอดค่ะ การชุมนุมมาตลอดตั้งแต่เริ่มยันแทบจะเลิกเลยอะค่ะเราจะ
เพราะอะไรถึงต้องออกไปคะ
เป็นเพราะมันไม่ยุติธรรมอะค่ะไม่ถูกต้องพอทักษิณโดนรังแกก็เลยต้องช่วยกันให้เยอะๆให้ไปออก ให้ดูว่า อะไรที่ยุติธรรมเราก็ควรจะทำให้บ้านเมืองสงบอะค่ะเราก็ควรจะทำ เราจะช่วยกันคือ ทักษิณเป็นคนดี มีอะไรให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องสุขสบายหลายๆอย่างนะคะ เพราะโครงการของทักษิณช่วยพ่อแม่พี่น้องได้เยอะแล้วก็ ทำให้พี่น้องลืมตาอ้าปากได้เยอะมากเลยค่ะ
เช่นโครงการนโยบายอะไรคะ
ก็30 บาทรักษาทุกโรคแล้วก็นักศึกษาเรียนฟรี แล้วก็จำนำข้าว แล้วก็ มี
จำนำข้าวนี่ต่อยอดนายกยิ่งลักษณ์พี่น้องพอใจไหมคะ
ต่อยอดขอพี่น้องพอใจมากค่ะพอใจมากแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยพี่น้อง พวกชาวนานี่จะดีมากจะชอบของ นายกยิ่งลักษณ์นี่ขอให้ทำตลอดไปแล้วก็
ชาวนาที่มีสิทธิ์ที่จะฟื้นลืมตาอ้าปากได้เลยไหมคะ
จะชาวนา ได้ค่ะชาวนา
แล้วข้าวที่บางปะหันนี่เป็นแหล่งผลิตข้าวด้วย
เป็นแหล่งผลิตข้าวค่ะ
ดีไหมคะชาวนาดีไหมคะ
ดีค่ะตอนนี้ดีมากเลยค่ะชาวนาก็ทุกคนก็ happy ทุกอย่างที่นายกยิ่งลักษณ์นโยบายออกมานะคะดีมากๆเลยค่ะ
และการแก้ปัญหาน้ำท่วมเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ดีมากเลยค่ะปีนี้น้ำไม่ท่วมทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีมากเลยค่ะไม่เสียหายไม่มีอะไรที่จะขาดตกบกพร่องของนายกยิ่งลักษณ์ดีมากๆเลยค่ะ
แล้วนาล่มไหมคะปีนี้
ไม่มีเลยค่ะดีมากๆเลยค่ะ
พี่น้อง ชื่อลุงชื่ออะไรคะ
ชื่ออำนาจครับนามสกุลจำปาเทศ
ค่ะคุณลุงอยู่ที่
อยู่ที่บางปะหันนี่ครับ
ค่ะคุณลุงประกอบอาชีพอะไรคะ
ค้าขายครับ
แล้วดีไหมคะ
ก็ดีบางทีก็ดีบางทีก็ไม่ค่อยดีนะจะว่าดีตลอดไปไม่ได้
ช่วงนายกทักษิณอยู่ดีไหมคะ
อ๋อช่วงนั้นก็ดีครับ
แล้วจากนายกทักษิณถูกรัฐประหารไปเนี่ยเศรษฐกิจเป็นอย่างไรบ้างคะ
มันก็มีขึ้นขึ้นลงลงไงจะว่าไม่ดีเลยมันก็ไม่ใช่ ไอ้จะว่าดีเลย มันก็ไม่ใช่ครับ
แล้วอยู่กันอย่างลำบากไหมอะ
มันก็ลำบากครับ
ลำบากคือลำบากกว่าเดิมไหมคะถามจากหัวใจเลยอะค่ะ
คำว่าลำบากกว่าเดิมเนี่ย มันลำบากกว่าเดิมครับ คือคนมันทะเลาะกันอยู่เรื่อยเนี่ยมันไม่อยู่นิ่งอ่ะ มันไม่อยู่นิ่งมันทะเลาะกันอยู่เรื่อย พอคนนี้จะทำอย่างนี้ไม่ดีคนนั้นจะทำอย่างนั้นบอกไม่ดี
ขัดแย้งกัน
ขัดแย้งกัน
ค่ะ คุณลุงคะแล้ววันนี้โครงการคนแดนไกลได้นำของที่ระลึกมามอบให้คุณลุงรู้สึกอย่างไร
อ๋อผมรู้สึกปลาบปลื้มครับ
เพราะอะไรคุณลุงถึงรู้สึกดีที่ได้รับของท่าน
ผมพูดไปเนี่ยผมแทบจะร้อง
คุณลุงพูดเลยค่ะ
พูดไม่ออก เพราะผมรักแกมาก
แกที่ว่านี้คือใครคะ
ทักษิณครับ คือผมเนี่ยทำงานถูกยุบ ไม่ใช่รัฐบาลทักษิณถูกยุบรัฐวิสาหกิจที่ผมทำอยู่ ผมต้องออกงาน นะ เสร็จแล้วมารัฐบาลทักษิณเข้ามา ไอ้ที่ว่าจะยุบไม่ได้ยุบเลยครับถ้ายังไม่ได้เข้ามาเนี่ยโดนยุบอีกควรเนี่ยไอ้โคนม ก็จะยุบพอทักษิณเข้ามาไม่ได้ยุบ จะยุบหลังผมไล่เลี่ยกับที่ผมทำ มันอย่างนั้น
ค่ะ นอกจากนี้แล้วนโยบายอะไรของท่านที่คุณลุงพอใจปลื้มใจ
พอใจมากก็นโยบายเรื่องปราบยาบ้า อันเนี้ยถ้าไม่มีแกอยู่เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยจะอยู่ไม่ได้ เพราะอะไรโอ้โหมันเข้ามาเติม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 ตอนเนี้ยน้องสาวเขามาทำเนี่ย เขาก็ยิ่งปราบมันก็ยิ่งเข้ามาเพราะมันเคยเข้ามาซะก่อนที่เขาจะมาเป็นนายก แต่เราไม่ต้องพูดว่ามันเข้ามาเพราะใครนะเพราะผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ถึงจะรู้ว่าเข้ามาเพราะใคร แต่มันเข้ามาก่อนที่เขาจะเป็นนายกมันเข้ามาเติมแล้ว เขาเข้ามาใหม่เขามาปราบเพิ่งแค่ได้ปีเดียวก็ต่อว่าเขาอย่างงี้อย่างนี้ เขาจะทำอะไรก็เที่ยวแสบเที่ยวไปว่าเขาหมด มันอย่างนั้นเรื่องจริง ไม่ใช่โกหกไม่ใช่มาแต่งเติม และผมชอบเสื้อแดงเนี่ยผมไม่ได้ชอบโดยจ้างผมมาหรืออะไร ผมชอบจากใจ
เพราะอะไรคุณได้รักเสื้อแดงคะ
ก็เสื้อแดงเนี่ย คือถ้าไม่มีเสื้อแดง ก็นึกว่ายุยงส่งเสริมให้คนชั่วมาลอยนวลไปอ่ะเสื้อแดงมาขัดตาทับอยู่ผมถึงชอบนะ
ภูมิใจไหมคะที่คุณลุงเป็นเสื้อแดง
ภูมิใจ ภูมิใจมากๆ
แล้วคุณลุงดีใจไหมคะที่ได้นายกยิ่งลักษณ์มา
โอ้โห
เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
ดีใจสุดๆเก่งด้วยและพูดจาดีแล้วก็ใช้ไหวพริบปฏิภาณทำงานดีมาก
เก่งไหมคะ
สุดท้ายแล้วก็สวยด้วย
รวมพลคนที่รักทักษิณบอกให้ได้ยินคนทั้งแผ่นดินคิดถึงท่าน นายกของประชาชนร่ำรวยยากจนคิดถึงคนไกลบ้านคิดถึงห่วงใยตลอดกาลท่านคือตำนานขวัญใจมหาชน รวมพลคนที่รักศรัทธาหลั่งไหลเข้ามาด้วยแรงศรัทธาที่ท่วมทน นายกท่านไม่ไปไหนอยู่ในดวงใจพี่น้องประชาชน คิดถึงห่วงใยกันทุกคนพลังมวลชนคิดถึงคนไกลถิ่น ประกาศให้รู้ทั่วกันนับคืนนับวันอยากให้ท่านได้ยิน คนไทยส่งใจถึงท่านบุคคลสำคัญนายกทักษิณ รอวันท่านกลับแผ่นดินคนไทยทั่วถิ่นต่างจะร้องใจอยู่ ชัยโยชัยโยชัยโย รวมพลคนที่รักทักษิณทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งแผ่นดินอีกมากู ได้ฟังแต่เสียงโฟนอินนายกทักษิณอยู่ไกลหลายพันโล คิดถึงนายกมือโปรอยากร้องชัยโยรอรับท่านกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
ครับดีครับ
รายงานตัวหน่อย
ครับผมนายจีรัชพัฒน์ยานสมบัตินะครับหรือว่าน้าอ๋อยนะฮะประธานนปช.อยุธยานะครับนะครับก็วันนี้ก็ได้มาร่วมประสานงานกับพี่น้องชาวอำเภอบางปะหันนะให้มาพบ นะ
ประธาน
ครับผม
คนแดนไกลพี่อ๋อยคะพี่น้องอำเภอบางปะหันเนี่ยรวมพลังเสื้อแดงกันดีไหมคะ
ฮะ ก็เยอะครับนะแทบจะทั้งอำเภอก็ว่าได้นะฮะแล้วก็รวมทั้งกลุ่มเกษตรกรนะก็ตอนนี้ครับกลุ่มเกษตรกรของเราก็นะครับกำลังได้ ชื่นใจนะครับนะที่นโยบายของท่านนายกยิ่งลักษณ์นะได้ มีนโยบายรับจำนำข้าวนะแล้วก็รู้สึกว่านะปีนี้น้ำก็ไม่ท่วมนะน้ำกำลังพอดีพอดีพี่น้องเกษตรกรก็ได้ผลประโยชน์เยอะตอนนี้ข้าวก็ดีนะก็คิดว่าคงจะลืมตาอ้าปากได้เพราะนโยบายรับจำนำข้าวเนี่ยครับนะ
บางปะหันนี่เขาทำนากี่ครั้งคะพี่
ก็เมื่อก่อนนี้ก็รู้สึกว่าจะ3 ครั้ง
ค่ะ
นะ3 ครั้งอะไรพวกนา หลายๆแล้วตอนนี้ก็คงจะเป็นนโยบายว่าเพื่อต้องการหนีน้ำนะก็เหลือ2 ครั้งนะก็เหมือนกับว่า กลัวน้ำจะท่วมอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้คงไม่ท่วมแล้วนะก็ผลผลิตก็คงจะดีขึ้นเยอะเลยนะ
พี่น้องดูชื่นอกชื่นใจกันไหมครับพี่อ๋อย
โอ้โหครับนะพี่น้องเกษตรกรตอนนี้ไปเราพูดคุยกันถึงเกี่ยวกับเรื่องการทำนาหรือว่าเรื่องค้าข้าวเรื่องขายข้าวเนี่ยนะรับจำนำข้าวอะไรเนี่ยรู้สึกว่าชาวนาภูมิใจแล้วก็ดีใจครับบอกหมดหนี้หมดสินนะบางคนบอกว่าลืมตาอ้าปากได้มีเงินเก็บพอส่งเสียลูกเรียนได้แบบสบายๆฮะ
มีคนที่เขาอคติว่าประกันดีกว่าจำนำเนี่ยเป็นเรื่องเรื่อง
อันนั้นนะครับมันเป็นผลประโยชน์ของคนที่เสียผลประโยชน์นะคือพวกนายทุนนะเมื่อก่อนนี้แบบว่าประกันราคาข้าวเนี่ยนายทุนจะเป็นผู้กำหนดราคาข้าวเองใช่ไหมว่าเท่านั้นเท่านี้จะต้องอย่างนี้อย่างนั้นชาวนาก็นะทำไปก็ไม่ได้อะไรนะเป็นหนี้เป็นสินนะพอมารับจำนำข้าวปั๊บเนี่ยมันเหลือนะเพราะว่า ได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านใครนะก็เป็นผลประโยชน์ก็ทำให้กลุ่มที่เสียผลประโยชน์เนี่ยนะก็พยายามที่จะหาหนทางนะเรียกว่า
เครดิต
ทุก ดิสเครดิตต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนิด้านิเดอร์อาจารย์อะไรพวกนักวิชาการตรงนี้นะออกมาเนี่ยพวกนี้ครับไม่ได้สงสารชาวไร่ชาวนานะเพราะว่าผมมองดูแล้วเนี่ยจะเป็นแบบว่า ผลประโยชน์ให้กับนายทุนเพราะว่าตัวเองเคยได้เคยอะไรอย่างนี้นะฮะก็เลยว่ามองดูชาวนาเนี่ยไม่มีคุณค่าผลประโยชน์อะไรนะก็ทำให้ชาวนาเนี่ยนะครับยากจนต่อไปต้องการแบบนั้นผมคิดว่าพวกนี้ไม่ได้กินข้าวนะคงจะกินหญ้าหรือว่ากินอาหารอะไรที่มันแบบมันไม่ใช่ข้าวอะนะถ้ากินข้าวก็คงจะมีมันสมองดีกว่านี้เป็นถึงครูบาอาจารย์เป็นถึงนักวิชาการนะระดับไม่ใช่ว่า คนด้อยพัฒนานะครับเป็นผู้ระดับบริหารแต่คิดอย่างนี้ผมว่านะฮะไม่สงสารชาวไร่ชาวนาก็คิดว่าไปอยู่ที่อื่นดีกว่านะ
รัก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 กันเอาไว้ เป็นเพื่อนตายมีกันและกัน วันท้องฟ้าสีทองที่ฝัน ก็แค่ฉันและเธอไม่กลัว สู้ไม่สู้และสู้แค่ไหน
พวกเราพี่น้องชาวอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ส่งยิ้มให้ใครคนนั้น ฝ่าฟันภัยเพื่อพ้องชน ลุกขึ้นใหม่อีกคน ประชาชนรอวันก้าวไป หมื่นล้านความทุกข์ทน สักวันต้องถึงจุดหมายจะกอดเธอวันถึงเส้นชัย จะกอดคอไปทุกเส้นทาง